สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแม่นางเสื้อเหลืองทายาทแห่งสุสานโบราณ จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ แม่นางเสื้อเหลืองทายาทแห่งสุสานโบราณ ในตอนท้ายของดาบมังกรหยก เพื่อกู้ชื่อเสียงให้กับปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักง้อไบ๊คือก๊วยเซียง แม่นางเสื้อเหลืองปรากฏตัวเพื่อกำลาบจิวจี้เยียก ผู้ตีความวิชาในคัมภีร์เก้าอิมผิดเพี้ยน จนกลายเป็นวิชากรงเล็บกระดูกขาว เพราะจิวจี้เยียกไม่มีพื้นฐานการฝึกลมปราณตามวิถีเต๋า และแม่นางเสื้อเหลืองคือผู้แตกฉานในวิชาจากคัมภีร์เก้าอิม ว่ากันว่าคัมภีร์นี้ปรมาจารย์เฮงเต็งเอียงได้พบเข้าโดยบังเอิญ และได้นำคัมภีร์มาศึกษาเพื่อใช้แก้ทางวิชาของผู้ก่อตั้งสุสานโบราณนามว่าลิ้มเซียวเอง หลังจากนางเสียชีวิต เฮงเต็งเอียงจึงลอบเข้าไปศึกษากระบวนท่าที่จารึกไว้ในสุสานโบราณ และพบว่าวิชานี้สามารถเอาชนะตนได้ เฮงเต็งเอียงจึงเร้นกายเข้าป่าเขาเก็บตัวเป็นเวลาสามปี ก็ยังหาวิธีแก้กระบวนท่าของลิ้มเซียวเองไม่ได้ หลายปีต่อมาหลังจากได้ศึกษาหลักวิชาในคัมภีร์เก้าอิม จึงค้นพบกระบวนท่าที่ใช้เอาชนะเคล็ดวิชาของลิ้มเซียวเองได้ จึงย้อนกลับไปยังสุสานและจารึกเคล็ดวิชาจากคัมภีร์เก้าอิมเฉพาะส่วน ที่ใช้ทำลายกระบวนท่าของนางบนเพดานห้องใต้ดิน เป็นเหตุผลให้เอี้ยก้วยกับเซียวเหลียงนึ่งมีโอกาสได้ฝึกวิชานี้ด้วย จึงเป็นไปได้ที่แม่นางเสื้อเหลืองมีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองคน ทำไมนางต้องใส่ชุดสีเหลือง จากรายละเอียดตอนที่ปรากฏในช่วงท้าย นางปรากฏตัวพร้อมกับเหล่าสาวงามที่เล่นเครื่องดนตรีต่างๆ และมีการจัดขบวนมโหรีตามความเชื่อเรื่องยันแปดทิศ ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ฟ้าดินตามลัทธิเต๋า มาจากคัมภีร์อี้จิง คัมภีร์อี้จิงเกิดขึ้นในยุคที่เกิดอุทกภัยร้ายแรง เกิดปรากฏการณ์ประหลาด มังกรแบกแผนที่ผุดจากแม่น้ำฮวงโห และเต่าวิเศษคาบตำราลั่วซูลอยขึ้นมาจากแม่น้ำลั่วสุย จักรพรรดิอวี่ทอดพระเนตรเห็น จึงนำแผนภาพและตำรามาใช้ บังเกิดพลังในการปรับเปลี่ยนฟ้าดิน ปรับเปลี่ยนธรรมชาติจนอุทกภัยบรรเทาลงได้ในที่สุด คัมภีร์ใช้ในการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยและทำนายทายทัก ความสัมพันธ์ของฟ้าดินและมนุษย์ได้ จึงมีพลังในการเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งจากทุกข์กลายเป็นสุข จากร้ายกลายเป็นดี และบนแผนที่ยันแปดเหลี่ยมของลั่วซู นางอยู่ในตำแหน่งที่ห้า เป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งนี้คือสีเหลือง ซึ่งรายล้อมด้วยบริวารทั้งชุดขาวและดำตามตำแหน่งของยัน และก่อนหายตัวไปจากยุทธภพเพื่อกลับสู่สุสานโบราณ นางได้ทิ้งท้ายข้อความที่ว่า หลังจงหนันซาน สุสานคนเป็น คู่รักอินทรีเลือนหายจากยุทธภพ ส่วนตัวผมมองว่าคนที่มีพลังยุทธและวรยุทธเก่งที่สุดในจักรวาลดาบมังกรหยกคงเป็นเตียบอกกี้พระเอกของเรื่อง เพราะได้วิชาและได้รับกระบวนท่ามาอย่างครบถ้วน สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยอดฝีมือจากทางมองโก หรือยอดฝีมือฝ่ายธรรมะ แต่ต้องมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่า ถ้าเตียบอกกี้เจอกับแม่นางชุดเหลืองที่คอยแก้ไขปัญหาให้แก่เขาถึงสองครั้ง เตียบอกกี้จะสู้ได้ไหม ท่านกิมย้งไม่ได้ให้รายละเอียดที่มากพอสำหรับตัวแม่นางชุดเหลือง แต่ให้ความคลุมเครือเอาไว้ เธอคงเป็นคนรุ่นหลานของเอี้ยก้วยและเซียวเหลียงนึ่งเป็นแน่แท้ เพราะดูจากลักษณะรูปร่างหน้าตายกเว้นชุดนั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงเซียวเหลียงนึ่งคู่รักของจอมยุทธอินทรีมาก ยอดวิชาของแม่นางชุดเหลืองนั้น เธอก็คงฝึกและได้รับการถ่ายทอดมาจากเอี้ยก้วยและเซียวเหลียงนึ่งแบบสายตรง แถมวิชาที่อยู่ในสุสานโบราณนั้น ก็ยังถูกจารึกเอาไว้เต็มไปหมด ซึ่งมีทั้งสุดยอดวิทยายุทธของสำนักชวนจินที่จารึกไว้โดยเฮงเต็งเอียง และตัวเจ้าสำนักสุสานโบราณลิมเซียวเอง ซึ่งไม่รู้ว่าเธอจะฝึกวิชาสตรีหยกแบบแยกสองใจในหนึ่งร่างหรือเปล่า เพราะแค่การบุกเข้าไปสยบวิชากรงเล็บกระดูกขาวที่จิวจี้เยียกฝึกจากคัมภีร์เก้าอิมฉบับย่อที่ซ่อนเอาไว้นั้นรวดเร็วมาก แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริง และการเรียนรู้หลักวิชาอย่างแท้จริง ชัดเจนว่าวิชาฝีมือของเธอนั้นอยู่ในระดับเดียวกันกับเตียบอกกี้ หรืออาจจะเก่งกว่าเตียบอกกี้ก็เป็นได้ เพราะในจักรวาลมังกรหยกนั้นคัมภีร์เก้าอิมเป็นสุดยอดวิชาแขนงหนึ่งที่ถ้าฝึกแบบถูกต้องแล้วจะมีเตียบอกกี้ที่เก่งทั้งด้านวรยุทธ์มีคุณธรรม และยังเป็นตัวแทนของฝ่ายมารกับฝ่ายธรรมะ เพื่อร่วมมือกันกอบกู้บ้านเมือง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของแม่นางเสื้อเหลืองทายาทแห่งสุสานโบราณ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง และในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ